ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับไอ้เชียงครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็จะพามาประกอบคอมพิวเตอร์นะครับสเปคที่ผมใช้ก็จะเป็น i ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ F นะครับ แรมแปดนะครับผม การ์ดจอที่ใช้ก็จะเป็น gt เจ็ดสามศูนย์ นะครับ ยุคนี้ การ์ดจอแพงนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ถูกหน่อยนะครับผม ก็ตัวที่ผมจะประกอบนี้จะเป็น Mini ITX นะครับ ก็คือคอมจิ๋วนั่นเอง ซึ่งมันเล็กมากนะครับ ขนาดก็เทียบกับจอยเกมของเราครับ ประมาณ สอง ตัวนะครับ ความยาวความสูงก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็คือไม่ใหญ่มากเลยนะครับ ประหยัดพื้นที่นะครับผม ตัวนี้ผมก็ทำไว้รอ ไอตัวการ์ดจอราคามันลงมานะครับ ก็จะใส่แค่ประมาณ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับ ก็เจ้า CPU ตัว หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ F ตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีการ์ดจอในตัวนะครับผม ไอตัวจำนวน core จะอยู่ที่ หก core สิบสอง thread นะครับผม ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดเก้า นะครับผม Turbo Boost สี่จุดสาม นะครับ ซึ่งมันก็แรงมากแล้วนะครับ แล้วก็ราคามันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ วันนี้นะครับ ต้องลองไปหาดูนะครับ ก็ Gen สิบเอ็ด ออกมาแล้วนะครับ ผมเพราะว่า มันยังไม่ค่อยแตกต่างจาก Gen สิบ เท่าไหร่นะครับ ก็เลยใช้ Gen สิบ ซึ่งราคามันถูกกว่าพันหนึ่งเลยนะครับผม ก็ต่อไปนะครับ เราทำการติดตั้ง CPU กับตัวเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ตัวนี้นะครับ เราอย่าลืม ดูให้มันตรงล็อกนะครับผมก็คือวางไป
ให้ตรง
กดฝาปิดลงมา
ดูตามคลิปเลยนะครับผมไม่ยากนะครับผม
ก็
네, 로컬 스탠바이 발행합니다.
ก็ต่อไปก็จะเป็นแรมนะครับ แรมที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น ZADAK นะครับผม ตัว บัส สามพันสองร้อย นะครับผม ก็ผมเผื่อไว้นะแต่ตอนนี้ผมจะใส่แค่แปดจิกนะครับผมแล้วแปดจิกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คงไม่ได้เล่นที่ Call of Duty หรือว่าเกมที่มันหนักๆนะครับ พับ จี อะไรเงี้ยมันก็ เล่นได้แต่มันก็ภาพมันก็จะสะดุดอะไรก็คือก็รอจอถ้าการ์ดจอราคาลงมาไหร่ผมก็จะเพิ่มแรมเป็นนะตอนนี้ผมก็เล่นพวก FIFA Online Valorant อะไรไปนะแล้วก็ พวกเกม Emulator อะไรเงี้ยเล่นได้ครับ แล้วก็ทำงานทั่วไปครับ คือพอๆนะครับแรมแปดจิกนะครับผม
เออ
ก็ต่อไปนะครับผมก็ทำการติดตั้ง เอส เอส ดี นะครับผม ตัวเมนบอร์ดนี้เออลืมผมลืมอธิบายตัวเมนบอร์ดนี้เลยนะครับ เมนบอร์ดนี้ก็จะเป็นรุ่น เอช ห้าเจ็ดศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมของ ASRock นะครับพวกบอร์ดพวกอะไรมันแต่มันจะไม่มี อาร์ จี บี นะครับผมแต่วัส อะไรวัสดุเออมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวขายึดการ์ดจอก็จะมีตัว ก็สามารถปรับ
เอ อาร์ จี บี และ Overclock
พวกแรมอะไรได้
ได้ถึง สามพันสองร้อย นะครับ สี่พัน ได้อยู่นะครับผมตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันทำมารองรับแล้วก็มันมีไฟตัวแปดเฟสนะครับผมก็คือมันเป็นเหมือนตัวรองท็อปเลยนะครับ ไอตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ สามารถทำอะไรได้เยอะพอสมควรเลยนะครับผม แต่แค่ไม่มีไฟแล้วก็มันเป็นบอร์ดตัวเล็กนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำการใส่ เอส เอส ดี เข้าไปนะครับ เอส เอส ดี ที่ผมใส่จะเป็น ADATA สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ก็ตัวซิงค์ระบายความร้อนนะครับ อย่าลืมลอกตัวแผ่นพลาสติกออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ลอกออกมันก็จะไม่นำความร้อน จากตัว เอส เอส ดี เราออกมาได้นะครับ
ดูดิ
อืม
น่ากินนะบะหมี่ถ้วยเกาหลี
เขากินกันแต่บะหมี่ถ้วย
저기요. 우리 애기도 밥 먹어야 하는데. 아, 따로 준비돼 있습니다만 애기가 몇 살인데요? 그거 유기농인가요? 우리 애기는 유기농만 먹어서.
도시락이 아니야? 먹는 거야?
아니, 먹는 게 아니라 와이파이 단말기. 모르셨어요? 요즘 해외여행 갈 때는 필수품인데. 이거 하나 있으면은 해외 가서도 인터넷 공부 할 수 있어요.
근데 왜 도시락이야? 먹는 것도 아닌데. 도시락이야, 도시락.
여기 도시락 좀 드시겠습니까? 여기 물 좀 드시겠습니까?
นี่มันพระเอกคนเดียวกับเรื่องนะแท็กซี่ป่ะ
เออ ใช่แต่เชียงไม่ดูเพราะว่าไอ้ป้านั่นไง มันเป็นแม่นางเอก
아픈 사람은 가서 쉬세요.
เชียงบอกว่าดูแล้วเกลียดป้านั่นเลยไม่ดูอินสุด อินกว่าเขาอีก
어, 아니에요. 됐어요. 괜찮아요.
พระเอกแบดชิบเป่งเลย
อืม
ข้าวเสร็จแล้วมั้ง
그건 또 언제 사왔어요?
한예리 씨가 돈 안 주고 못한 약들 어떡해요, 그럼? 그런 경우라도 사와서 뿌려줘야지.
เขาเสร็จน่าจะเสร็จแล้วล่ะ
โอ้ยเชียงอยากทำโมเดลอาหารอะ
뭘요?
ทำยากปะ
어젯밤에 나랑 헤어지고
ไม่มีคนสั่งเยอะเลยนะเชียง
그쵸?
โมเดลอาหารนะ
아니요. 아무 일도 없었는데요.
น้องลองทำเนี่ย
왜 그렇게 술 마셨어요?
ไม่รู้มันทำจากอะไรอะ
ถ้ามีเครื่องปริ้นสามมิติอย่างง่ายเลย
오늘 계속 나한테 이상하게 보였구나.
เขา ปั้นเอา กว่าจะปริ้นเชียงดูนี้เนี่ยเชียง
보니까.
ปงปูอย่างเงี้ย
อ้าว ก็เราทุนแรงไง
이봐요, 아직도
เราใช้เครื่องบินสามมิติเสร็จเนี่ย
유수연 씨야말로 정말 괜찮은 거 맞아요?
แล้วเราก็
โอ้โหเครื่องปริ้นสามมิติ
진짜 병원 안 가도 돼요?
ชาติหนึ่งกว่าจะปริ้นได้อันหนึ่ง นี่เขาปั้นเสียบไม้ด้วยอย่างเงี้ย น่าน่าทำอ่ะเชียงดูดิเชียง
네, 나영 씨.
เออ ถ้าอันอันเล็กๆแป๊บเดียวเองนะบอย
อันนี้เขาอันใหญ่ทั้งนั้นเลย
어, 나영 씨 의식 노숙자분이 의식을 잃고
ไม่มันทำมันต้องมีเนี่ยเป็นน้ำอย่างเงี้ยก็ต้องใส่แก้วเว้ย
그러신 모르겠는데
เชียง
근데 아무래도 예상치보다.
ก็เคสที่ผมเลือกใช้คราวนี้ก็จะเป็น เคสของ Silverstone นะครับ อ่า เป็นสีชมพูเลยนะครับผมสดใสหวานแหววนะครับ ก็จะเป็นเคส Mini ไอ ที เอ็กซ์ โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ได้แบบเล็กมากเกินไปนะครับผม คือสามารถยัดไอตัว power supply ที่เป็น เวอร์ชันปกติลงไปได้นะครับ
แต่ถ้าเคสที่มันเล็กกว่านี้มันต้องหา power supply ที่เป็นขนาด mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งราคาจะแพงมากเลยนะครับผม ซึ่งมันก็จะเกินงบมากไปหน่อยนะครับ ประมาณ สองถึงสามพัน สี่พัน เลยนะครับ
유난히도 탐탐한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어.
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 맘 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이 렇게 잊혀진다면 다 시 사랑할 수 없을 것 같아.
อืม ชมพู ฮะ
어쩌다 너와 나
ชมพู
왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
ก็ต่อไปนะครับก็ทำการใส่ ซิลิโคน ของตัว ซี พี ยู นะครับ เพื่อที่จะติดตั้งพัดลมนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ อย่าลืม
ก็ตัวซิลิโคนนะครับ เราจะปาด ให้ทั่วแบบผมหรือว่า เป็นขีดไว้ตรงกลางก็ได้นะครับ แต่พยายามอย่าให้มีช่องว่างอากาศนะครับผม ให้เน้นเป็นขีดก็จะดีเหมือนกันนะครับผม
생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌 다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 맘은 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘기를 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지
ตัวที่ผมแกะออกมาก็จะติดตั้งเป็นฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดาเข้าไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับผม ก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ตัวนี้ตั้งหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับ
You got man
ก็ทำการยึดน็อต
แค่นี้
ตัว
อ๋อนี่คือเราเปิดแบบ Leave my camera open
เมนบอร์ดเข้า กับซี พี ยู นะครับมันจะมีอยู่สี่ตัวนะครับผม
ใช่ครับเปิดกล้องเอาไว้รอพี่โค้ดมา ไม่ได้รอบรูโน่มานะ รอพี่โค้ดมา ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเวเปอร์ครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเรื่องกุ้งเผาของเขาเด่นสุดๆ และเจ้าของร้านเนี่ยบอกได้เลยว่าเอาเขาลงยากมาก
เรื่องกุ้งเผา
เรื่องเล่า
โอ้โห หมายถึงว่าเรื่องเล่าเขาเยอะเป็นคนเล่าเรื่องเก่งมีประสบการณ์เยอะ
ใช่เป็นคนพูดเก่งคุยเก่ง
แต่ก็เอาเขาลงเหมือนกันนะผมเห็นนะ
เรียกว่าเขาไปเอา
ที่มันก็ดูดีผมเอาเงินการตลาดที่ได้มาก้อนหนึ่งขึ้นได้เยอะเลยสำหรับอสังหาริมปลาตามะนะครับเป็น pufferfish จากทะเลกระบี่เช่นเดียวกันก็เกี่ยวกับปลาข้างเกยเมื่อกี้
แล้วก็ทำการเสียบ สายของเคสนะครับ พวกสาย audio นะครับผมแล้วก็
ก็เยี่ยมเป็นปลากระพงไทยอ่ะแต่จะมีความ
สายสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ เข้ากับตัวเมนบอร์ดได้เลยนะครับ
หวานและก็มีความกรอบนิดหน่อย
แล้วก็นี่เดี๋ยวผมอาบุริตรงนี้ให้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็แบบปุ้มอูมามินัวเข้ามาเลย
อืมอันนี้เหมือนใส่ผงชูรสอ่ะ
เวลาเรา dry age ปลาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรียกว่าปฏิกิริยาผงชูรสธรรมชาติแล้วกัน
อร่อยนี่ปลาผงชูรสดีกว่า
ปลาผงชูรสโอ้โหตั้งชื่อซะ
เป็นไงระเบิดผงชูรสนะ
มันเหมือนผ่านการปรุงรสมาแต่มันไม่ได้ผ่านการปรุงรสเลย
เพราะมันเข้มข้นมากเลยนะ
เออคือท่านไม่ต้องจิ้มจริงๆ
สำหรับวันนี้นะฮะเวเปอร์จบด้วยไคจินนะครับเปิดแบบไทยๆจบด้วยลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นแล้วกันลาคุณผู้ดูไปตามนี้นะครับใครสนใจกุ้งเผาบอกเลยว่า
ด้วยครับฝากด้วยไปขโมยปลาก่อนนะครับลาก่อน สวัสดีครับ
แต่ถ้าไม่ชอบ
เราวังหลังแล้วต้อง มาที่นี่เขาบอกให้มาชิมยำ ยำไหนเอ่ย ยำขนมจีนมีปลาทู แตกต่างกับที่อื่นยังไงครับผม คือจะบอกว่ารสมือเราดีใช่ไหมมี น้ำเอาน้ำยำ โอ้โหหอมมากเอาเลยดีกว่าครับหนึ่งที่ ปลาร้าสิครับปลาร้าครับผมแล้วนี่อะไรครับพี่ครับ เราสามารถใส่ลงไปในยำได้ไหมได้เลยขอเอาหมึกปลาหมึกใส่ไปด้วยนะครับผมขอขออนุญาตหยิบให้ผมชิ้นหนึ่งได้ไหมครับ นี่หนวดปลาหมึกแป้งทอด อืมถ้าเกิดมันอยู่ในยำแล้วมันซับน้ำยำมันจะอร่อยมากนะพี่นะ ในนี้มีนะมีเส้นขนมจีนมีปลาทูนะมีถั่วฝักยาวมีผักชีฝรั่งมีหอมแดง แล้วก็มีน้ำยำแน่นอนแล้วก็น้ำปลาร้า
จับหนึ่งสักที
ครับผมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมหนวดผมอย่าลืมหนวดผมแต่สมัยก่อนเรามาทางน้ำเพราะฉะนั้นพอเป็นบ้านอยู่ริมน้ำก็จะมีปูนอยู่เฉพาะแค่ส่วนหน้าบ้าน
ฮะ
ใช่ใช่
ตรงนี้จนมาถึงแค่ประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นออกไปนอกถนนเป็นอะไรฮะ
ก็เป็นดินโคลนหมดเลย
ดินลูกรังฝุ่น
ต่อมาก็จะทำการติดตั้งตัว power supply นะครับ
ไม่มีไม่มีโครงสร้างไม่มีไม่มีอาคารอะไรเลย
โดยการ
ล้นๆเลย ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ที่แบบเป็นบ้านเป็นอะไรเต็มไปหมด
เสียบสาย ไอตัวไฟยี่สิบสี่ พินนะครับ เข้าที่เมนบอร์ด แล้วก็ ตัวสี่พิน
แล้วเมื่อก่อนพี่ปิทำอะไรครับก๋วยเตี๋ยวไก่ด้านล่างแล้ว
หรือแปดพินนะครับเข้าที่เมนบอร์ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีสาย SATA เข้าที่ฮาร์ดดิสก์นะครับผม
โอ้ยอย่างเงี้ยนะ เล็กกว่านี้อีก
ส่วนตัว
โต๊ะอนุบาลอย่างเงี้ย
ซี พียู หรือการ์ดจอของผมตัวนี้ไม่ได้ใช้ไฟนะครับ เลยไม่ต้องต่อเข้าไปเพิ่มนะครับ
ขอบคุณนะครับเครื่องดื่มรสมะนาวผสมโซดาครับสิงห์
แต่แบบฉาไปไม่กี่ร้านเนาะ
อืม เนี่ยเดี๋ยวนี้แม่ดูแต่ช่องนี้ไหม หรือปล่อยส่งไป
ไม่
ก็ work เลยกับเกรวี่ทุกอย่าง balance ทุกอย่างดีมาก Alright, let's move on to จานนี้ต้องบอกว่า มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย
First impressions, um, it looks good. This looks a bit too candy-ish for me. Um, looks a little bit um, too too lolly-ish kind of color. Um,
บอกเลยว่าการตัดสิน it was hard, it was a tough one.
yeah.
การตัดสินนี่ยากมาก
Scanning ahead. Enemy spotted B.
ก็จะได้ผลประมาณนี้นะครับ ก็พอเล่นได้เลยนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ